สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ั
ับ
บ
ะ
วันนี้เราสามคนนะฮะอยู่กันที่
ครับ ครับ ครับ
คุณไหมคะ
ศาลหลักเมือง
ครับ
คุณไหมคะ
จังหวัด
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่น
ครับ
เป็นอีกหนึ่งเมืองเป็นอีกหนึ่งจังหวัดส่วนตัวนะอาจารย์มันมีความผูกพันส้มมาขอนแก่นเนี่ยเป็นสิบสิบครั้งอะ
ครับครับ ครับ ครับ
โอ้ไม่ต่ำกว่า10แน่นอน
ครับ
ทุกครั้งที่มาก็แบบประทับใจคนขอนแก่น ประทับใจอาหารการกิน
ครับ
มากกว่าอาหารการกินคือสถานที่แล้วก็คนเป็นถึงขนาดแบบอยากหาบ้านอยู่ขอนแก่นเลย
โอ้โหคนที่มีความรู้สึกอย่างเงี้ยอาจจะเคยผูกพันนำพามาให้เจอกันนะครับแล้วก็มีสิ่งดีๆอะไรต่างๆที่เคยได้ร่วมสร้างกันไว้มีตำนานนะพี่รู้
อืม เออ
ฮะ
เปล่าพระธาตุขามแก่นเนี่ย
ค่ะ
นะแล้วก็ตำนานของพระธาตุพนมตำนานของแหล่งน้ำทั้งหลายในภูมิภาคเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยอยู่ในดินแดนของล้านช้างนะ
ค่ะ
ศรีสัตนาธนหุตล้านช้าง
อ
อ๋อื
ม
อยู่ที่ขอนแก่นเนี่ยเหรอคะ
เก่าแก่นะ ขอนแก่นอาจจะไม่ใช่เมืองหลักแต่เป็นเมืองบริวาร
อ๋อ
ในสมัยนั้น รวมไปถึงอาณาจักรศรีโคตบูรณ์อะไรต่างๆที่ผูกพัน
อืม
โอ้เยอะผมบอกเลย
มา เข้าเรื่องเราว่าเรามาขอนแก่นเนี่ย
นะ ครับ
มาทำอะไรวันนี้อาจารย์
ขอถวายเทียนหน่อยเนาะ
เรามาทำบุญกันนั่นแหละ
ถวายเทียน
มันเป็นช่วงเข้าพรรษาพอดี
เข้าพรรษาถวายพระไตรจีวร
ครับ
ค่ะและที่พูดทั้งหมดจะไปถวายที่ไหนคะอาจารย์
พระธาตุขามแก่นก่อน
ขามแก่นแต่ว่าเรามายืนตรงนี้ก็คือมาถึงบ้านเขาแล้วนะคะก็ต้องกราบสถานเจ้าของสถานที่นะคะศาลหลักเมืองของจังหวัดขอนแก่นนี่เลย
ครับ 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 ศาลหลักเมือง
ทริปนี้เราเน้นทำบุญกัน
ทริปนี้
ค่ะ
ครับ
แต่ระหว่างทางระหว่างการไปทำบุญมีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรที่สื่อได้
ครับ ครับ
เดี๋ยวสนุกกันหน้างานเลยเราไม่มีสคริปต์
สดๆ
ครับผม
แต่ทริปนี้เน้นทำบุญ
ไป
ครับป่ะ
ไป
จริงๆการจุดเทียนต้องเทียนคู่ไหมคะอาจารย์
ครับ เป็นคู่ดีที่สุดครับเป็นคู่ดีที่สุดทำอะไรจะไม่โดดเดี่ยวอันนี้คือการบูชานะแต่ถ้าพิธีกรรมเนี่ยต้องลงด้วยเลขคี่
เป็นคู่ดีที่สุดนะคะ ค่ะ อ๋อ
นะครับผม นะเลขคี่
เป็นความรู้นะ
แต่นี้เราจุดถวายแสงสว่างเหมือนดวงตาซ้ายขวาคือดวงตาซ้ายดวงตาขวาที่นี่นะวัฒนธรรมเขาผสมผสานนะของจีนของไทย ผสมผสานกันไป
ใช่ ใช่เพราะว่าเทียนที่เราเห็นตรงนี้ที่เรามากราบไหว้เนี่ยก็คือเป็นเทียนจีนนะคะอาจารย์
เนาะ ใช่ครับเป็นเทียนแดงทองนี่คือความหมายในการถวายซึ่งของสูงนะ
อ๋อ
เหมือนถวายทรัพย์สินเงินทองถวายแล้วสละแล้วสังเกตไหมธูปทำไมต้อง16ดอกธูป
อ๋อ
16 ชั้นฟ้า
16ชั้นฟ้าถูกต้อง ไหว้ตั้งแต่ชั้นจตุมหาราชิกาเป็นต้นไปเลยนะครับซึ่งเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกับพระหลักเมืองเทวานี้
3 ดอกเหรอคะอาจารย์
3 ดอกครับผมตรงนี้3ดอกนะ
ตรงกลาง 3 ดอก
ครับ แล้วก็มาทางด้านนี้ครับผมแล้วก็มาทางด้านนี้แล้วก็
ขวาก่อน
ด้านนี้อันนี้เป็นการไหว้พระหลักเมืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง
ค่ะ
ครับต่อไปไหว้เสาฟ้าดิน อันนี้เสาค้ำฟ้านะครับ เป็นเสมือนค้ำดวงชะตาค้ำชีวิตของเราเอาไว้ไม่ให้ตกไม่ให้ต่ำนะโมเมสัพพะเทวานังสมาโสอเวโรมหาการุณิโก สมนุสสา อธิสถานาปกาเสสิปกาสิตังอริยสัจจังเทวตานังปการาจะปัจจุปันโนจะอนาคโตมังคระการังตะหิตถะทิสุมังครังสุปังติตังสุปภาทังสุขาวหังสุขภรังอายุวันนังสุขิยสาสาธุเทวตาอารักขาระสิทธิเม สัพพสิทธิภวันตุเมสุสาอาหะสุสาอาหะสุสาอาหะสาธุ ตอนนี้เราเหลืออยู่5 ดอกนะครับผม5ดอกเนี่ยเขาเรียกว่าพระชัยมงคลใกล้ชิดมนุษย์มากที่สุดเรียก
5
ครับ
อ๋อ
ง่ายๆว่าเป็นพระภูมิแหละ
อ๋อค่ะ
นะครับ เราได้มาไหว้พระหลักเมืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองกันเรียบร้อยแล้วเ
พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง เทวดาฟ้า
ค่ะ
ทวดาฟ้าดินรวม
ดิน
ค่ะ
ศูนย์ทั้งหมด
ครับ
ตรงนั้นเลยครับผมนะ
ค่ะ อ๋อ
5 ดอกพอดี
ก็ถือว่าเป็นความรู้นะเพราะว่าส้มเนี่ยมาขอนแก่นบ่อยก็แค่
ครับ ครับ
มาจุดธูปนะคะบางทีก็ไม่ได้จุดธูปด้วยก็แค่กราบเฉยๆแล้วขอพรเฉยๆอันนี้คือเป็นการสักการะอย่างถูกต้องนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
อ้าวตัวนี้บอกให้3 ดอกอาจารย์จริงๆแล้วปกติพระภูมิเท่าไหร่นะ
3 ดอกพระภูมิต้องไหว้5 ดอก
5 ดอกใช่ไหม
5 ดอกครับ
5 ดอกใช่ไหม
อ้าวตรงนี้บอกว่า 3 ดอก
อ๋อที่ประเพณีอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่บางที่
ไม่เหมือนกัน
แต่ละที่
อาจจะไม่เหมือนกันก็
แล้วเราก็ปัก5 ดอก
นะครับประเพณีอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมนะ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็บอกว่า3 ดอกของเรา5ดอกก็ได้ไม่เป็นไร
ครับ ทำไมเวลามาหลักเมืองต้องถวายเป็นช้างเป็นม้า นะครับ
เป็นความรู้อะไรคะเพราะอะไรคะอาจารย์
ความคล่องตัว
อ๋อ
ความคล่องตัวในการเดินทางต้องขี่ช้างขี่ม้า
อ๋อ
ทำอะไรให้มีการอำนวยสะดวกเกิดขึ้น
อ๋อ
นะครับความเชื่อของมนุษย์เนี่ย ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นเป็นอามิสบูชาได้คู่กันคือช้าง
ถวายอะไรได้แบบนั้น
ใช่ครับ
อันนี้ขอเล่านิดนึง
นะ ครับ
คือย้อนไปประมาณสัก 5 ปี
ครับผม
10 ปีแล้ว
ครับ
ครั้งแรกเลยของการทำบุญใหญ่
ครับ
วัดนี้เขาไม่มีอาสนะให้พระ
ครับ
ส้มไปถวาย
อืม
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบว่าเราจำเป็นต้องใช้อาสนะอยู่ๆก็มีคนเอามาให้
อ๋อเห็นไหมทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น
งงเลยบอกเฮ้ยตอนนั้นเราไปถวายอ่ะ
เคยถวายไว้
ครับ
เนี่ยบุญเลยคือที่อาจารย์พูดถูกเลยอะถวายอะไรได้แบบนั้นจริงๆใช่
ถึงบอก ใช่ ได้แบบนั้นครับผมอันนี้เราขอความคล่องตัว
ขอความคล่องตัว
นะ จะเดินทางไปไหนขอให้มีการอำนวยสะดวกเปิดทางให้แก่เราไม่ว่าจะเป็นช้างหรือม้าก็ดี
ค่ะ ปลอดภัย ค่ะ ค่ะ
นะครับสาธุขอน้อมถวายตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
โอ้ขอน้อมถวายค่ะ
ผ้าแพร7 สี7 ศอกความหมายคือ
อยากรู้ค่ะอาจารย์
ขอให้ทั้ง7 วันของเราเนี่ยอาทิตย์ถึงเสาร์เนี่ยให้มีแต่ความมั่นคง อธิษฐานดีๆนะครับ
อ๋อ
ให้มีแต่ความมั่นคงหลักเมืองแต่ละที่ไม่เหมือนกันจริงๆ
ความหมายแตกต่างกัน
นะความหมายแล้วก็ขนบการกราบไหว้
ค่ะ
นะครับถือว่าเป็นความหมายนะเป็นกุศโลบายให้คนเนี่ยได้สักการะเรียงกันหมดเลย1วันอาทิตย์สีแดงเนี่ย
ใช่จริงๆด้วยอ่ะเอาเขาเรียงเป็นวันจริงอ่ะ
นะ วันเสาร์ก็สีม่วงนะวันศุกร์ก็สีฟ้าขอให้ทุกๆวันของเราเป็นวันที่มั่นคง
ค่ะ 7 4 7 2จริงด้วยเนี่ย
ใช่ไหม 1 2
2 เห็นไหม ฮะ นิดหน่อยโอเคได้เลยอ่ะ7 4 7 2ค่ะ
7 พอ
ครับผมตรงนี้คือเทวสถานพระแม่ธรณี
ธรณี
เห็นอาจารย์บอกว่าที่นี่ดีจังเลยขอนแก่นครบทุกอย่างเลย
คือไหว้ครบเลยพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระแม่ธรณี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืออยู่บนแผ่นดินเนี่ยเขาเรียกภูมิเทวาอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปสักการะกันสักหน่อยนะครับผมถือว่าครบวงจรเลยครับ
ค่ะ คืออาจารย์เมื่อกี้สัมผัสได้ว่าเห็นช้างเหรอคะ
ในที่ตรงนี้ฮะหรือ
ใช่ครับ
อ๋อ
อีกที่หนึ่ง
เหมือนมีภาพส่งมา
มีภาพส่งมา ว่าเป็นช้าง
อ๋อ
เป็นช้าง
เป็นช้างรูปปั้นเป็นช้างที่มีชีวิตเป็นช้างอะไรฮะ
มันเกิดจากช้างมีชีวิตก่อนเป็นโขลงใหญ่ๆยาวนานมาแล้วมันไปหยุดที่เป็นช้างรูปปั้น
เล็กหรือใหญ่ฮะ
ใหญ่ครับมีเป็นแสนเลยครับ
ใหญ่เท่าตัวช้างจริงๆเลยเหรอ
มีปะปนกันเลยฮะแล้วเห็นหลวงปู่ทวดด้วยพี่นั่นแหละ
อันนี้คือภาพสดๆที่อาจารย์เพิ่งสื่อเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะหมายความว่า
อ๋อ สัมผัสได้ค่ะ
น่าจะเป็นที่ใดที่หนึ่งเนี่ยแหละ
ที่ใดที่หนึ่งที่เราจะต้องไปเจอแน่ๆเลย
เดี๋ยวต้องหาเนาะ
มาแล้วฮะข้อมูลครับ วัดป่าคำหัวช้างศรัทธาหลวงปู่ทวดจังหวัดขอนแก่น
อ้าว
อ๋อนี่ไง
ทำไมอยู่ๆอาจารย์แบบสื่อถึงตรงนั้นเพราะอะไร
ช้าง คือไห
มันขึ้นเป็นภาพขึ้นมาแล้ว
ว้พระแม่ธรณีแล้วมีช้างเด้งขึ้นมาแล้วช้างสักพักหนึ่งเยอะเลยพี่
ไม่ จริงๆแล้วอาจารย์บอกว่าภารกิจเราต้องไปที่
วัดพระธาตุขามแก่นเราจะ
ขามแก่น
วัดพระธาตุขามแก่น
ไปถวายเทียนที่นั่นใช่ครับ
สรุปแล้วไม่ใช่วัดพระธาตุขามแก่นแล้วเหรอหรือพักวัดพระธาตุขามแก่นไว้ก่อน
พักไว้ก่อนไหม
ไปตรงนี้ก่อน
ไปตรงนี้ก่อน
ที่สื่อหมาดๆเลย
นี่แหละคือรายการฉันล่ะเดี๋ยวเรา
ครับ
ค่ะเรา search
Search GPS
Search GPS
ว่าจากนี่ไปวัดป่าคำหัวช้างกี่กิโลและจากนี่ไปวัดพระธาตุขามแก่นกี่กิโลอย่างนี้
ดู
กี่
ดีกว่า
อ้าว search
กิโล
อ่ะลอง search ดูครับลอง
คนละเครื่องคนละเครื่องคนละเครื่อง
search ดู
ครับ
เรามาอยู่ที่วัดป่าคำหัวช้างกันแล้วอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
เห็นอาจารย์อาการแปลกๆแล้วมาถามกันเลยว่าอาจารย์เจออะไรครับตอนนี้
มี คล้ายๆเป็นรูปของเจ้าแม่ที่เป็นลักษณะของมงกุฎที่เป็นนาคราชมีสององค์ครับ
อ๋อ อันนี้เกี่ยวโยงกับพญานาคแล้วนะคะ
มีสององค์อยู่ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ผู้หญิงทั้งสององค์เลย
ยังวนเวียนอยู่ใช่ครับท่านจะขอให้เราแจ้งข่าวข่าวหนึ่งข่าวสำคัญด้วย กับทางที่นี่
นั่นคือเรื่องอะไรฮะ
ทางวัดนี่เลย เรื่องเกี่ยวกับตัวของท่านทั้งสองแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการสร้างหลวงปู่ทวดด้วย
การสร้างหลวงปู่ทวด
ใช่ครับ
ครับเมสเสจมาหรือยังฮะอาจารย์
ท่านรอให้เรา เดินไปหา
แต่จะบอกว่าคือบริเวณวัดนี่กว้างมากเลยท่านนั้นให้ท่านนำเลยอาจารย์ซ้ายขวาค่ะอาจารย์อาจารย์สื่อแล้วถามเขาดูว่าซ้ายขวา
ยืนรออยู่ เดี๋ยวก่อนนะ นิมิตมาแล้ว มาเบื้องหน้า ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่ามันกลางวันเนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยแล้วมันเป็นบริเวณที่อานุภาพของความศักดิ์สิทธิ์รอบนี้มันเยอะ
ค่ะ
พลังงานของเขาก็จะจางๆลงไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ค่ะ
ผมจะลองตามกระแสนี้ไปแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับผม
ลองให้เขานำดูค่ะ
ครับ ครับไปครับผมไป
ไปค่ะ
ขออนุญาต
สถานที่แห่งนี้ก็คือตอนนี้เขากำลังสร้างหลวงปู่ทวดนะ
ไปแล้ว
ครับ
คะเป็นหลวงปู่ทวดที่บอกองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ก็อยากเชิญชวนนะคะใครผ่านไปผ่านมาลองแวะเข้ามาสักการะนะคะมาร่วมกันสร้างนะคะ
มาร่วมกันสร้าง มาร่วมกันสร้าง
เจอแล้วครับพญานาคเจอแล้วครับมาแล้วตรงนี้ครับผม
เฮ้ย เจอแล้ว
นี่แหละ
เป็นศาลเจ้าแม่สุพรรณษากับสุปราณีนะคะ
นี่แหละคือเจ้าแม่ให้มาอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้สาธุ
อ๋อ
แล้วตอนนี้ท่านอยู่ไหนคะอาจารย์
อยู่เบื้องหน้าแล้วครับอยู่บนวิมานแล้วครับผม
อยู่บนหน้าเลย คืออยากรู้ว่าเขาอยากให้เรามาทำอะไรอ่ะ อยู่ๆก็คือเป็นภาพขึ้นมาเดี๋ยวให้อาจารย์สื่ออยู่นะคะ
ฝากลูกทั้งสองด้วยว่า จะ ให้ไปบอก คนที่นี่ว่า ถึงเวลาเข้าพรรษาท่านทั้งสองอยากจะกลับลงสู่แม่น้ำแล้วหลังจากออกพรรษา ท่านจะกลับคืนมาสู่วัดนี้อีกครั้งหนึ่ง ท่านจะไปขอจำศีลที่วังบาดาล
อ๋อ ขนลุกเลย
ท่านเป็นลูกของปู่ศรีสัตนคราชแล้วท่านจะ ขอเราไปไหว้พระธาตุขามแก่นด้วย
อ๋อ
กรณีที่หนึ่งกรณีที่สอง
ค่ะ
ท่านจะ ให้ เราบอกเกี่ยวกับเรื่องของ ช่วยสร้างหลวงปู่ทวด
ก็คือ
ที่ใหญ่
อ๋อ
ให้ประชาสัมพันธ์
ที่สุด
อ๋อ
ใช่ครับ
ให้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้
ครับ
คือต้องบอกว่ารายการเราคือเป็นรายการแบบว่าอยากจะเชิญชวน
ใช่ไหมฮะ
คนไทยทุกคนนะคะที่ดูรายการเรานะคะแล้วก็อยากทำบุญถ้าหากว่าผ่านมาด้านนี้มาทางนี้นะคะมาขอนแก่นก็เชิญชวน
ครับ ครับ
ครับ
นะคะ
ครับ
ออกจากตัวเมืองขอนแก่นมาประมาณ
28
32กิโล
32
ครับ
นะฮะ32กิโล
คราว
หลวง
32
นี้แหละ
ปู่ทวดกำลังสร้างอยู่นะฮะ
กิโล ค่ะ
ครับ
มาร่วมกันสร้าง พระใหญ่
เดี๋ยวขออนุญาตไปแจ้งเจ้าอาวาสก่อนแล้วกัน
ครับ
ว่าเรา เจอตรงนู้นมาสู่ตรงนี้
ครับ
แล้วก็จะมาอยู่ที่นี่ครับ
อืม
ท่านรับทราบไหมฮะว่าเรากำลังจะไปพระธาตุ
ท่านบอกว่าตอนที่เราประกาศตรงศาลหลักเมืองว่าเราจะไปไหนอ่ะ
ครับ
ท่านก็รู้แล้ว
รับรู้แล้ว
แล้วท่านก็ขอไปด้วย
อ๋อคือ
ครับแล้วท่านก็ขอแจ้งข่าว
อ๋อค่ะ
ไปกราบพระธาตุด้วย
นี้ด้วยใช่ครับขอแจ้งข่าวนี้ด้วย
ค่ะ
ว่าช่วงเข้าพรรษาจะต้องทำยังไงกับการดูแลท่าน ครับ
อ๋อคือท่าน
ค่ะ
ครับ
จะไปจำศีล
ครับ
ไป
เดี๋ยวก็แบบฝากบอก
ไปแล้วเจ้าอาวาสเนาะไปหาเจ้าอาวาสก่อน
เจ้าอาวาส ค่ะ
ถ้าเราจะขอ
อันนี้เป็นความรู้อ่ะฝาก
ลา ภยศชื่อเสียง
ครับ
ให้จับงาถ้าอยากเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับค้าขายให้จับงวง
อยากมีชื่อเสียงโด่งดังให้รูปที่งานนะคะ3
นะ ครับ
ครั้งนะคะ
ฮะ ถ้า
ค้าขายที่งวงค่ะเอาเราหมดเลยเราเอาหมด
ครับ ครับ
เอาหมดเลยถามเลยนะคะ
ครับเอาหมดเลย ถ้าอยากมีลูกขอลูกให้จับตรงนั้นช้าง
โอเค
ครับนะ
ค่ะ
ครับ
มาเดี๋ยวเรา
โอเค
ลอดท้องช้างค่ะไปค่ะค่ะ
นะตั้งจิตอธิษฐานครับผม
นมัสการครับ
นมัสการครับ
นมัสการ
หลวงพ่อครับ
นมัสการครับ
ค่ะ
คือรายการของเราเนี่ยครับหลวงพ่อเราจะเดินทางไปตามวัดตามสถานที่ที่มีกำลังปลูกสร้างอย่างเช่น
ครับ
อ่าอ่า
กำลังจะสร้างองค์หลวงปู่ทวดนี้ครับเราก็จะมีหน้าที่บอกกับแฟนๆรายการหรือคนที่ดูรายการเราเนี่ยเพื่อที่จะมาร่วมบุญมาสร้างพระร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่เมื่อกี้นี้อาจารย์โอเล่เนี่ยครับ
ครับ
อ่าอ่า
ก็เป็น คนที่มีสื่อ ถึงสิ่งลี้ลับได้เจอกับองค์
เจ้าแม่
มาตะเคียนอืม
เจ้าแม่ที่เป็นพญานาค
มีเจ้าแม่ที่เป็นพญานาคสององค์
อ่า
พระอาจารย์ตอนนั้นอยู่ขอนแก่นเห็นหน้าช้างขึ้นมาพระอาจารย์
อ่า
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเล่าให้ฟัง
อ่าอ่าเลยอ่าอ่าขอบคุณ
ตามความเชื่อตามที่ผมเห็นนะฮะ
อ่าอ่า
ครับ เห็นหน้าช้างเนี่ยขึ้นมาแล้วก็เป็นช้าง เป็นโขงเลยทั้งตัวเป็นๆด้วย
อ่าอ่า
แล้วก็ทั้งรูปปั้นทั้งอะไรมาเป็นแสนเลยจริงๆอ่ะเราตั้งใจจะไปถวายเทียนพรรษาที่วัดพระธาตุขามแก่น
อ่าอ่า
เราต้องเปลี่ยนแผนพระอาจารย์ครับต้องเปลี่ยนแผนมาที่นี่
อืม
เพราะว่า
อ่าอ่า
อาจารย์โอเล่เห็นภาพเป็น
อืม
ครับ
ช้างเราก็เลยไปถามคนแถวนั้นว่าวัดที่มีช้างเยอะๆในที่ไหนก็ได้คำตอบว่าเป็นวัดนี้
ครับ ครับ
เนี่ยปูแล้วคนลุก
คนรถอะไร
เมื่อ 2-3 วันนี้เขาก็เห็นเป็นที่ปกติในที่เราเห็นตัวเป็นม้าหน้าเป็นคนใช่ไหม
ครับ
แต่วันก่อนนี่โยมผู้หญิงเขาเห็นเป็นช้างแต่หัวเป็นคน
อ๋อ
ครับ
เห็นในนิมิตเห็นในฝันนี้นะครับ
มาไหว้ เขาก็เลยมาเล่าให้ฟัง
ครับ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
คราวนี้พอเข้ามาที่วัดตอนเปิดรายการอ่ะผมเห็นสองเจ้าแม่เนี่ยแต่งสวยเลยนะแต่งมีแต่ตอนนี้ขาวนุ่งขาวแล้วก็มีสบายมีเกาะอกมีอะไรประมาณเนี้ยคราวนี้เจ้าแม่ฝากมาบอกว่าที่วัดเนี่ยช่วงเข้าพรรษาครับผม
อ่า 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 อ่าอ่า อ่าอ่า อืมอืมอืม อืม
ไม่ได้ทำให้ท่านไม่ได้ทำพิธีอะไรให้ท่านเพราะว่าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยจะกลับไปวังบาดาล
อืม อ๋ออืม
ท่านจะบอกแล้วออกพรรษาแล้วท่านจะกลับมาอีกทีหนึ่ง
อ่าอืม
ท่านจะเป็นอย่างนี้ทุกปีท่านก็เลยให้ผมมาแจ้งกับทางพระอาจารย์ครับ
อืม ทางอาตมา ก็ไม่เคยทำเพราะว่าอาตมาอยู่รูปเดียวแต่อาตมาสวด
ครับ
แผ่เมตตาอะไรให้ทุกคืน
ครับ
วันไหนถ้าไม่สวดขอให้มรณภาพเพราะว่าอาตมาทำงานใหญ่
ทำให้ท่านตรงนี้ในการถือศีลของพญานาคเนี่ยทรัพย์บาดาลทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายเนี่ยท่านก็จะนำพาคนที่เป็นสายพญานาคเนี่ย
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
นำมาช่วยกันสร้างหลวงปู่ทวดให้มันบรรลุ
อ่าอ่า
รุ่ล่วงครับข้อที่สองคือ อันนี้ผมพูดได้เนาะพระอาจารย์เนาะขออนุญาตนะครับ
ได้ตามสบายเลยเออเออเออใช่
ไม่ได้ปรมาสขออนุญาตก่อน หลวงปู่ทวดที่ยังสร้างไม่เสร็จ
เออเออ
ตามที่ผมสื่อ
เออเออ
บางทีมันมีหลายหลายเรื่องอ่ะมันออกไปหมดแล้วแทนที่มันจะมาถึงหลวงปู่ทวดมันไม่มี
เออเออเออ อ๋ออืมอืมเออเออใช่
เพราะว่า ข้อที่หนึ่งเราต้องบวงสรวงบอกกล่าวกับทางเทพเทวาโดยเฉพาะนาคราชแล้วก็บวงสรวงพระพิฆเนศขึ้นมาก่อน
อ่า อ๋อเอ๊ะเดี๋ยวจดไว้มั่งได้ไหมใครเอา
แค่นั้นครับ
นะเออ
อ่ะจดให้หลวงพ่อหน่อย
อันนี้ใช้พราหมณ์ใช้อาจารย์ใช้ไม่ได้
ใช้ชาวบ้านก็ได้ครับร่วมใจก
ใช้ชาวบ้าน
เออนะ
ันจัดบวงสรวง
อืม
คือทุกปีเจ้าแม่สองนางเนี่ยจะต้องลงแม่น้ำแม่น้ำพองแม่น้ำอะไรต่างๆที่เป็นเส้นสายที่ลงแม่น้ำโขงอีกทีหนึ่งนะงั้นคราวนี้เดี๋ยวผมเรียนแจ้งพระอาจารย์นะครับผมก็ถ้าเกิดถึงช่วงเข้าพรรษา
อืม อืมอืมโอ้
ครับผมก็อยากจะให้ ส่งเจ้าแม่ไปปฏิบัต
เออเออิโอ้ดีดีอืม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 ดีเลย
ในวังบาดาลนิดนึงครับผม คือบวงสรวงให้ทั้งก่อนทั้งหลังคือชาวบ้านเนี่ยแหละครับร่วมใจกัน
อ่าอ่า ได้ อืมอืม
หากระทงนะครับผมกระทงทำกลีบบัวครับพระอาจารย์
เอาเลย
กระทงใบสีทำมาเป็นรูปกลีบบัวแล้วเอาไปลอยที่น้ำพองครับ
ทำเป็นพญานาคให้เต็มที่เลยได้ไหม
ได้ครับแล้วก็เอาไปลอยท่านนะครับแล้วก็พอช่วงออกพรรษาก็ตั้งรับท่านแค่นั้นนะครับ
อ่าก็ อ๋อ
ทำเหมือนเดิม
ทุกอย่างก็จะดีขึ้นครับ
ของที่พิธีบวงสรวงมีอะไรบ้างหรือจัดอะไรก็ได้เนาะให้
เน้นก็คือขอให้มีบายศรีครับ
ใบสีใบสีใบสี
มีบายสีแล้วก็มีขนม ขนมเป็นส่วนใหญ่นะครับมีตามประเพณีเราเลยฮะ
ขนม เอาเลย
ครับ
คือทั้งเชิญทั้งรับ
ทั้งเชิญทั้งรับ
ทั้งเกิด
ทั้งเชิญทั้งรับให้
ใช่ครับ
ทางรับ
น้องจดให้อาจารย์แล้วค่ะโอ
เกิด
ครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไป
เค
พระธาตุขามแก่น
มอง
ต่อเจ้าแม่เนี่ยท่านจะขออนุโมทนาด้วย
ได้
ครับก็เลยแจ้งพระอาจารย์ไว้ก่อน ครับ
นมัสการค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุขามแก่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะก็คือเป็นภารกิจหลักของเราอยู่แล้วที่เราจะมาทำบุญถวาย
ครับ
เทียนภาษา
เทียนจำนำพรรษากัน
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ใช่
ถามอาจารย์หน่อย
ครับ
ศรัทธาของอาจารย์คือที่นี่เลยที่อาจารย์บอกตั้งใจมาเลย
ครับ ใช่ครับพูดถึงเนาะการเริ่มต้นใหม่ๆประวัติเนี่ย
ค่ะ
ของพระธาตุขามแก่นเนี่ยมหัศจรรย์แล้วก็รุ่นราวคราวเดียวกับพระธาตุพนม
อ๋อค่ะ
นะ ประดิษฐานอัฐิของพระอรหันต์ด้วยแล้วก็ ตอนที่จะ อัญเชิญมาประดิษฐานรวมกับพระธาตุพนมเนี่ยพอดีตรงนี้เป็นทางผ่าน
ครับ
อ๋อค่ะ
ที่จะเข้าถึงพระธาตุพนมก็มีกลุ่ม ขบวนแห่เนี่ยเขาก็จะเอาอัฐิที่ห่อมาอยู่เนี่ย
ค่ะ
เอาไปวางไว้อย่างขอนไม้ที่ตายแล้วอ่ะ ขอนไม้ตาย
อืม
อ๋อ
แล้วแห้งๆอย่างนั้นเลย
ค่ะ
ปรากฏว่าไปวางไว้ด้วยปาฏิหาริย์ด้วยพุทธบารมีนะ ต้นไม้นั้นกลับคืนฟื้นคืนงอกขึ้นมาได้
อุ้ย
อ๋อทำให้ต้นไม้ที่ตายแล้วฟื้น
กลับคืนฟื้นขึ้นมาได้ นี่คือเรื่องราวของความมหัศจรรย์ความเชื่อ
ครับ
อืม
ตำนานใน
ของพระธาตุขามแก่น
ของพระธาตุขามแก่น
อืม
นะครับ
อืม
ก็จึงบอกว่าจะทำธุรกิจเนาะ
ครับ
จะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยตอนนี้มันบางสิ่งบางอย่างมันยังซบเซาอยู่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ขออย่างเดียวนะอย่าโลภนะครับ
ครับ
ให้ขออย่างเดียว
ถ้า ขออย่างเดียวไม่เกินอำนาจกรรมสำเร็จแน่นอน
ค่ะ
ครับผม
นะครับผมเคยมาที่เนี่ย ตอนเด็กๆทำรายการครั้งแรกตอนนู้นยังไม่เคยออกโทรทัศน์เลย
ก็คือหลายหลายปี
ครับ
ก็คือมาเริ่มต้นจากที่เนี่ยแหละวัดเนี้
มากแล้ว
อ๋อจุดเริ่มต้นเหมือนกัน
ยแหละ แล้ววันนี้ก็ได้มาเจอกับวัดนี้แหละ
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
กับพี่อีกสองคนนี่แหละ
ค่ะก็คือ
ครับผม
กลับมาอีกทีนึง
อาจารย์ขอแล้วก็คือประสบความสำเร็จว่าอย่างนั้นนะคะให้ขอคือขอได้อย่างเดียว
ใช่ครับ ครับ
เหมาะที่สุดก็คือการทำกิจการอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะธุรกิจการค้าก็ขอหนึ่งอย่างจะประสบความสำเร็จเป็นความเชื่อนะคะ
ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมีถวายเทียนจำนำพรรษา
ก็ลองดู ครับ
ค่ะ
มีพระไตรจีวรมีชุดสังฆทานเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ดอกไม้ธูปเทียนอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
สับเสร็จเรียบร้อยแล้วภารกิจของเรานะคะ
ครับ
EP
ครับ
ครับผม
นี้นะคะก็จะเน้นเป็นการทำบุญนะคะก็ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษานะคะทำบุญใหญ่ก็คือถวายเทียนพรรษา
ครับ ใช่ครับ ครับ
ผ้าไตรจีวรรวมสังฆทานด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับผมความศักดิ์สิทธิ์ที่สัมผัสได้เราก็มีการวนเนาะวนรอบพระธาตุเพื่อเป็นสิริมงคลให้ชีวิตมันดำเนินต่อไป
ค่ะ
ครับ
อย่างความเป็นมงคลผมบอกได้เลยว่าหาโอกาสมายาก
ค่ะ
นะหาโอกาสมายากพี่ส้มนะไกลด้วย
อืม ค่ะ ส้มมาขอนแก่นหลายรอบแต่ไม่เคยมาเลย
นะ
ใช่
ครั้งนี้เป็น
ครับ
ใช่ใช่
ครั้งแรกเลยนะคะ
จุดกำเนิดของจังหวัดขอนแก่นนี่ก็คือตรงนี้แหละครับ
ดีเลยค่ะ
นะ
พระธาตุ
ครับผม
ได้ขอไปแล้วค่ะหนึ่งอย่าง
ขามแก่น
ครับ
เดี๋ยวประสบความสำเร็จต้องกลับมาอีกค่ะ
ครับ
ก็รายการเรานะฮะก็จะเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่เล็กๆอาจจะแบบว่าแนะนำเป็น
ครับ
guideline ให้คุณที่อยากจะไปทำบุญอยากจะไปเที่ยววัด
ครับ
อยากจะไปร่วมสร้างพระร่วมสร้างอุโบสถ
ครับ ใช่ครับ
หลายๆที่ที่เราไปเนี่ยสิ่งปลูกสร้างยังไม่เสร็จ
ครับ
นะฮะเราก็
ถูกค่ะ
มาสื่อบอกคุณได้มาร่วมบุญกับเราก็อนุโมทนาบุญด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
และเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะที่โอนเข้ามาเนี่ยเราไม่มีบัญชีเราส่วนตัวนะคะ
นะครับผม ครับ
ครับ
ก็คือเป็นบัญชีของวัดหมดเลยนะคะฉะนั้นอนุโมทนาบุญได้เต็มที่เลยค่ะ
ครับ ครับ ถึงโดยตรงเลยครับครับ
ครับผม
เจอกันใหม่ EP หน้าครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ